คลิปนี้พวกเราจะมาเปิดร้านขายซูชิเพื่อพิสูจน์ว่าพ่อคิดผิด
นี่เราจะต้องพิสูจน์อีกแล้วเหรอเนี่ย
ร้านขายซูชิของพวกเราจะรุ่งเรืองแค่ไหนไปรับชมกันเลย
พวกแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมาเปิดร้านขายซูชิเพื่อพิสูจน์ว่าพ่อคิดผิดกันนะ
เย้
เย้
และนี่พวกเราก็ถูกไล่ออกจากบ้านอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วฉลามนะโดยเหตุผลที่เราโดนไล่ก็คือพวกเราทำซูชิไม่อร่อย
ฉันละท้อจริงๆเลย
ท้อนะทุกคนครับโดนไล่บ่อยมากเลยนะ
โอ้ทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง
นั่นเลยนะวันนี้เราก็เลยมาพิสูจน์ให้พ่อได้รับรู้ว่าพ่อคิดผิดรอบที่100นะครับผม
<laughs>
เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าการเปิดร้านซูชิของเรานั้นจะทำให้เราประสบความสำเร็จแค่ไหนนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่านะ
ไปกันเลยดีกว่าจะก็ไปเลย
ไปกันเลย
อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พวกเราด้วยนะทุกคน โดยสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับผมก็คือการเอาขยะตรงนั้นไปทิ้งนี้ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวนะใครมาทิ้งตรงนี้นี่สกปรกมาก
<laughs>
เฮ้ยนี่คือวัตถุดิบต่างหากเจ้ากบ
ใส่ถุงดำซะแบบเหมือนขยะเลยนะวัตถุดิบนายนี่
เฮ้ยเขาเรียกว่าการแสงแดดเว้ย
โอ้
ปกปิดมิดชิดอ่ะ
โอเคทุกคนเรามาทำตรงนี้เลยนี่ก็คือเริ่มทำซูชิ factory ได้เลยนะทุกคน0 บาทตรงนี้แล้วก็มาสร้างนี้เว้ย นี่สายพานเหมือนเดิมเลยนะ
ว้าว
โอ้
และสิ่งต่อไปทุกคนครับคือการนี่ทุกคนมาหยิบวัตถุดิบตรงนี้นะครับผมนี่เป็นเหมือนแบบข้าวนะเว้ย
โอ้ข้าวปั้นนะเนี่ย
ฉันว่าเป็นข้าวบูดมากกว่านะเนี่ย
พวกนายดูนี่คือข้าวจากไมค์ครับ
เฮ้ย
อะไรเราเอาข้าวนี้ทุกคนครับมาใส่ไว้ตรงนี้เลยและหลังจากนั้นเราทำได้เลยเว้ยพวกนายก็กดได้เหมือนเดิมนะโอ้
เป่าเลยเป่า
ย
เดี๋ยวฉันห่อเอง
ไหนมาดูขั้นตอนเนาะนี่ฉลามห่อแบบนี้แล้วเราก็มาตัดเลยทุกคนตรงนี้ตัดเลยใช้ขวานตัดเลยเหรอ
แล้วก็แพ็คเข้าท้องเลย
แม่ทุกคนนี่เราทำเสร็จแล้วเว้ยนี่ก็คือซูชิผลงานของเราพวกนายดูสีหน้าอะไรมานี่
ว้าวซูชิโร่
เฮ้ยฉันว่าหน้าไข่เจียวแน่นอนอ่ะเป็นสีเหลืองแบบนี้
อาริกาโตโกไซมา
อีราชัยมาสีซื้อด้วยนะสี
ซื้อด้วยซื้อด้วย
โอเคทุกคนเราขายไปแล้วนะตอนนี้เรามีเงิน5 บาทแล้วนะแล้วก็ไปซื้อลูกจ้างอะไรต่อเลยเว้ย
เปิดร้านซูชิที่ดีที่สุดในโลก
ทุกคนซื้อไปเลยตรงนี้เรียบร้อยหูดูคนนี้ทำให้เรานะหูปีนางฟ้าสวยมาก
โอ้โหฟุ้งฟริ้งมาเลย
โอ้ยตั้งชื่อว่าซูชินางฟ้าเลยเจ้าก็
ต่อมาคือก็ทำเหมือนเดิมทุกคนแค่มานี่แล้วก็ใส่ตรงนี้เว้ย นี่ทำเหมือนเดิม
ไอ้เจ้ากบฉันว่าใกล้ได้เวลาโรงงานโลบักแล้วอ่ะ
การทำธุรกิจนะทุกคนครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีทุนมันก็คงจะไม่ใช่อ่ะนะอันนี้เป็นขายอัตโนมัตินะทุกคนครับโอเคซื้อมาเลย restock ของแบบรวดเร็วทุกคนครับจัดมาเลยอันนี้และเราจะมาจ้าง IShowSpeed ทุกคนครับเพื่อทำให้ร้านเราขายดีมากขึ้นแบบโฆษณาอะไรประมาณนั้นแน่
โอ้โห
เอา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 
โอ้ยโอเคซื้อเลยทุกคนนี่199มาซื้อลุงโรเจอร์ตรงนี้แล้วทุกคนครับนี่โอเคซื้อมาเลยเราทำซูชิทุกคนครับจะขาดนี่ไปได้ไงซูชิบอสนะทุกคนครับโอเคซื้อมาเลยเราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนครับแล้วดูดีพวกนายพอหลังเติมเสร็จนะเว้ยเรามีเงิน 15,000 แล้วแป๊บเดียว
ว้าว
เฮ้ยคนนี้ใครเนี่ย
โอ้ย
ไหนดูซินี่คือบอสหรือเปล่าบอสซูชิหรือเปล่าแน่
โอ้แล้วใส่ชุดซูชิมาเลย
เฮ้ยมองไกลๆฉันนึกว่าแมลงสาบเลยนะเนี่ย
ไหนมองดูซิมีความคล้ายคลึงนะทุกคนโอเคเรามาซื้อของอะไรมานี่จ้างผู้จัดการตรงนี้แล้วก็จ้างคนทำงานเลยเรียบร้อยจ้างแบบนี้มาเยอะๆอ๋อเลยนี่คือจำนวนที่เราต้องไปสูตรพ่อนะ15
โอ้ย
ล้านนะเว้ย
โอ้
อ๋อ
พอๆกับร้านโทรศัพท์เลยนี่นะ
และก็มาซื้อต่อแล้วทุกคนนี่เป็นเมนู research นะทุกคนครับซื้อมาคนหาเมนูในร้านนั่นเองซื้อนี่เลยซูชิเชฟนะทุกคนอันนี้คือวิธีทำใช่ไหมนี่ เจิบจับเจิบจับไปเลย
มันขอแป้นพิมพ์เลย
<laughs> เหมือนเลยเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดตัวนี้นะทุกคนครับโอเคครับผมตรงนี้500อัปเกรดเลยเติบเติบเติบตับตับไปเลยนะทุกคนให้มันเสถียรกันนะนี่ใช้เงินตรงนี้โอ้แป๊บเดียวคือมีอันหนึ่ง max แล้ววันนี้ก็คืออันนี้ไว้ speed
ว้าว
โอเคทุกคนอันนี้ max อันที่2แล้วแล้วก็นี่ซูชิ speed max อันที่3ทุกคนส่วนนี้คือก็อัปเกรดไปเลยอันนี้ใช้เงิน500,000ทุกคนคะมาขั้นสุดท้ายนะ
แป๊บเดียวก็เก็บได้แล้วเว้ย
ด้วยความรวย Robux ของเรานะทุกคนนั่นแหละแป๊บเดียวนะครับผม
อาจจะกบ
ใช้แต้มซูชิในการซื้อนะทุกคนครับโอเคดูสีนี่ไงแล้วเราก็สร้างห้องใหม่แล้วเว้ย
เย
โอ้โห
้
เติบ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 แบบนี้ซื้อเยอะๆอารีทรง research เรียบร้อยแล้วห้องนี้
ทางนี้จะกบ
นายจ้าง restock ด้วย
โอเคมานี่สำคัญมากทุกคน restock ตรงนี้โอเคซื้อมาเลยใช้ในตรงนี้คูณ2เราควรซื้อแน่นอนนะซื้อเลย
จัดไปเลยจะเกิบอ่ะ
เงินสดคูณ2นะคนครับโอเคซื้อมา เดี๋ยวนะนี่คืออย่าบอกนะว่านี่คือปลาแซลมอนแน่จริงด้วยดูดิเฮ้ย
อ้าว
ไอ้นี่คือปลาแซลมอนนะเนี่ยนึกว่ามะละกอซะอีกอ่ะ
โอ้เนื้อปลาแซลมอนต่างหากอ่ะ
มองแบบว่าซับๆแบบนั้นแบบเหมือนมะละกอสุกนะแต่ถ้ามามองตรงนี้คือมาเป็นตัวเลยเนี่ยน้องน่ารักมากเลยตัวอ้วนมากเว้ย
โอ้เห็นแล้วหิวเลยเห็นแล้วหิว
โอ้โห แต่ก่อนฉันก็ล่าปลาแซลมอนกินเป็นของกินเล่นนะเว้ย
เดี๋ยวนี้นายล่าไหวไหมวะตัวอ้วนแบบนี้
ฉันล่าไม่ทันแล้วเอาวิ่งตามไม่ทัน
นั่นแหละพวกนายถึงแม้ว่ามันจะน่ากินขนาดนี้แต่ต้องอดใจนะเว้ยมันเป็นของลูกค้านะเว้ยนี่
ถ้าเหลือเมื่อไหร่ฉันขอได้ไหมจะเกิบอ่ะ
อยากกิน
นายอยากกินเหรอเอเลี่ยน
โอ้ฉันอยากกินมากเลยอยากแซ่บๆอ่ะ
นี่นะมากินตรงนี้นะมากินตรงนี้มันมีตรงนี้อยู่
ไหนอ่ะ
เนี่ยแฮมเบอร์เกอร์นะ <laughs> กินไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้ต่อแล้วทุกคน80ซูชินะครับผมโอเคซื้อเลยแล้วก็มาทำการซื้อของเพิ่มเลยนะครับนี่
ตรงนี้จะมีอะไรมั่งนะ
นี่ไม่ใช่ว่ามีเหมือนเดิมแหละเอเลี่ยน
แต่หน้าซูชิจะเป็นยังไงเนี่ย
แล้วต้องมาลุ้นตรงนั้นกันนะทุกคนนี่ซื้อมาเลยแบบรัวๆเลยทุกคนไม่ต้องสนใจอะไรมาก นี่
โอ้มีร้านราเมงด้วย
ว้าว
โอ้โห
ไม่ใช่ปะวะ
ไหนดูแน่ซูชิซิโอ้ยนี่น่ากินมากเลย
ว้าว
โอ้ยเป็นปลาสองสีรวมกันน่ะ
มีแต่เนื้อปลา
และฝั่งนี้นะทุกคนมาดูซินี่คืออะไรอ๋อเป็นแบบว่าซูชิโร่นะเนี่ยดูดี
เดี๋ยวก่อนนะทำไมข้างนอกถึงเป็นข้าวแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมายุ่งหรอกฉลามนี่คือสูตรร้านฉัน
เฮ้ย
คืออย่างอื่นนะดูดีหมดเลยนะพวกนายนะแต่ดูดีเอวัตถุส่วนประกอบนี่มากองบนพื้นตรงนี้เลย
<laughs>
ทำไมไม่เก็บให้มันดีกว่านี้ฮะ
เนี่ยแหละสูตรลับของร้านเรา
โอ้โห ปรุงด้วยสิ่งสกปรก
อะไรทุกคนเนี่ยเรามาซื้อตรงนี้ต่อเลยนะเรามี100 กว่าแล้วทุกคนซูชิโอเคซื้อเลยแล้วก็สร้างต่อได้เพิ่มเลยเว้ย อู้รวดเร็วมากเลยนะวันนี้อาจจะแบบว่าจบเร็วก็ได้นะเว้ยนี่
เราสร้างโรงงานได้ไวมากเลย
นี่ทุกคนซื้อเลยอันนี้คือ300,000โอ้โหโคตรแพง
มาดูของฝั่งนี้สิเจ้ากบเหมือนซาลาเปาเลยอ่ะ
ไหนดูซิ แหม่
ไม่เหมือนซูชิเลย
ฉลามได้ลองชิมได้ว่ารสชาติผ่านไหมวะ
งาม โอ้ยมีความนุ่มเหนียวหนืดแล้วก็กลมกล่อมนิดหน่อยรสชาติออกเค็มๆแล้วก็เผ็ดมากด้วย
โอ้โหย
ฉันว่าไม่ค่อยผ่านนะเดี๋ยวฉันกินให้หมดเลยเจ้าก็
ไอเดี๋ยว
ว้าย
โอ้โหไม่ผ่านนะก็ต้องไม่กินสิจะกินทำไม
ก็มันเสียของนี่นา
อ่ะประมาณนี้คือไม่รู้จะทำอะไรแล้วมาเรามาจ้างนี่เพิ่มไหมอันนี้คืออะไรนี่เอ้ยเดี๋ยวคือการจ้างเดอะล็อกมาเหรอ
โอ้โห
ว้าว
อ่ะลองดูดิทุกคนครับนี่ภาษาไทยคือจ้างหิน <laughs> อะไรทุกคนเรามาจ้างกันเลยดีกว่านะครับผมเดอะร็อกนะครับผมทำอะไรวะนี่อยากรู้
<laughs> มันเล่นมวยปล้ำในร้านเราหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหไหนดูหน้าเดอะร็อกซิเหมือนจริงไหมเดอะร็อกนี่อ๋อนี่คือเมื่อคุณสั่งเดอะร็อกจากลาซาด้าใช่ไหมนี่
<laughs> ส่งตรงจากเมืองจีน
โอ้ยเดอะล็อกดูหน้าแข็งเป็นหินเลยอ่ะ
คือจริงๆเราก็พิสูจน์ให้พ่อได้รู้เลยนะว่าแบบพ่อคิดผิดหลายรอบเลยนะแต่พ่อก็ยังไล่ออกจากบ้านบ่อยอะเนาะ
พ่อไม่เชื่อพวกเราเลย
ทำไมกันนะ
และเอาตรงๆนะพวกเรานี่ทำหลายธุรกิจมากเลยนะเนี่ย
แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกครั้งด้วย
นั่นสิแต่ก็โดนไล่ออกเหมือนเดิมนะพวกนายสิงไหม
เฮ้ยไม่เข้าใจจริงๆ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ตอนนี้คือผมมีเงินอยู่500,000นะคนครับผมจะมาอัพตัวนี้กันละกันนะนี่อัพขั้นสุดท้ายเลยกดอัพตรงนี้เลยโอเคเรียบร้อยแม็กหมดแล้วทุกคนครับตรงนี้ว้าวและนี่คือเราสามารถซื้อชั้น2ได้แล้วแม่โอเคซื้อเลยไหนดูซิชั้น2กว้างไหม
ดูดีหรือเปล่า
โอ้โหกว้างมากเลยนะเว้ยพวกนายดูดี
โอ้
กว้างไม่พอดูสิเจ้ากบถูกมากเลยนะ
เออนี่เราสามารถจ้าง research ได้หูแล้วดูดีหูซูชิขอกินได้ไหมครับ
โอ้เยอะมากเลย
ตรงนี้ก็มีซื้อมีมแล้วก็มีซื้อโอ้โหอาโมกุสอีกแล้วพวกนาย
โอ้ยและที่สำคัญตรงนี้เป็นห้องบอสหรือเปล่า
โอ้นี่ไงด้านบนเขียนว่าห้องบอสนะเว้ยโอเคแต่ยังไม่มีให้สร้างนะ
เจ้ากบฉันอยากได้อมองกูดนะ
เอาไปทำไมเนี่ยมันตั้ง 1,000 เลยนะ
มันตัวกลมๆดีอะฉันชอบ
ด้านนอกตอนนี้ทุกคนไม่มีอะไรเลยนะคะผมโอ้ยมีซูชิยักษ์
อิ่มทั้งวันเลย
พอเราทำการฟาร์มเงินมาทุกคนครับตอนนี้มีเงิน1 ล้านแล้วนะก็จะมาซื้อตรงนี้เลยชั้นหนึ่งนะทุกคนโอเคซื้อเลยนี่จ้างเติบตาบเติบตาบจ้าง restock นี้ด้วยโอเคแล้วก็มาซื้อตรงนี้เงินหมดแล้วพวกนาย
เงินหมดยังไว
เฮ้ยตังค์ไม่พอนะเนี่ย
อันนี้ใช้200,000นะทุกคนครับมาพวกนายต้องทำแทนกันก่อนนะเนี่ยก็ทำแทนเลยพวกนาย
ทุบเลย
เอเลี่ยนเหมือนเดิมนะนายระวังเศษหินบนหัวนายมันหล่นใส่นะเว้ย
ฉันจะระวังนะไอ้ล่วงล่วงล่วงโอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมีซูชิติดมือด้วยขอกินหน่อยนะ
โอ้ยไม่เอา
อาชีพนี้ดีจริงเลยทำไปกินไปอร่อยจริงๆ
ว้าย
เดี๋ยวมันจะไม่ผ่าน QC นะเดี๋ยวลูกค้าเราจะบอกว่ารสชาติเค็มมันมาจากไหนนะ
ไม่ผ่าน QC แต่ผ่านคิวฉันจะเกิดว่า
โอ้ย
โอ้ย
ฉันไล่นายออกโดยการจ้างคนมาแทนไล่เลย
ออกไปฉลามออกไป
เออนี่นายทำงานไม่ดีนะเหลือจ้างตรงนี้ทุกคนครับนี่
เดี๋ยวก่อนนะเจ้ากบมีคนพิการทำงานด้วยอ่ะเขาสู้ชีวิตจริงๆเลยอะเนี่ย
เออของเราคือแบบรับได้ทุกคนไงไม่ว่าจะเป็นคนพิการคนอะไรก็รับได้หมดแน่
ถ้ามีมือปั้นซูชิก็รับหมดนะครับ
ยกเว้นอย่างหนึ่งคนอย่างนายไงฉลามออกไปเลย นายไม่เป็นคนไม่ดีโอเคทุกคนมาจ้าง manager กันแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวอันสุดท้ายจ้าง 250,000 นะทุกคนไม่ค่อยอยากให้เล่นทำเท่าไหร่นะเดี๋ยวหินมันหล่นใส่ชูซี
นายพูดอะไร
ซูชิเออไม่ใช่ชูซี จ้างเลยเล่นนายออกไป
ขอบคุณมากเลยเจ้ากบฉันไม่อยากทำให้มันเปื้อน
<laughs> ดีมากโดยชั้นสองนี้ทุกคนครับก็คือโอ้โหของก็แพงเหมือนกันนะซื้อตั้ง1 ล้านเลยนะเว้ย
เฮ้ยโคตรแพง
เออแต่ผมจะมาซื้อนี่ก่อนนะ 150,000 นี่ก่อนคนทำงานตรงนี้โอ้โหแล้วดูดิ
ว้าว
อะไรเนี่ย
โอ้ยซูชินี่คือแบบฉลามไม่ต้องซื้อนี่แหละนี่ใหญ่มาก
นายซื้อชุดนี้เลย
โอ้ยทำเหมือนห้องจัดงานเลี้ยงหรูๆเลยอ่ะ
และนี่คืออะไรวิธีการทำซูชิเหรอทุบแบบนี้แหละ
เอ้ยเอาประแจมาเคาะอีกแล้ว
โอเคทุกคนฉลามนี่ก็ชอบเหยียบจังเลยนะ
นายอยากเป็นวัตถุดิบมั่งอ่ะ
เออเอาเปล่าฮะเอาล่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรามาซื้อตัวนี้ต่อเลยนะครับซูชิ research นะทุกคนแล้วก็
ทางนี้เจ้ากบมีบอสอยู่นะ
โอ้โอเคจ้างซูชิบอสแล้วทุกคนโอเคซื้อมาอ๋อนี่ไงบอสของเราโอ้แล้วดูดิ
โอ้จานใหญ่มากเลย
นี่บอสกินฟรีหรือเปล่าเนี่ย
แอบกินฟรีหรือเปล่า
ก็คงต้องอย่างนั้นแหละนะเพราะเขาเป็นบอสไง
ฉันก็อยากกินฟรีอ่ะ
โอ้โหดู
ขอสักชิ้นได้ไหม
สายตาที่พวกนายมองนี่คือหิวมากเลย ผมลองมองรอบๆดูนะทุกคนครับรู้สึกว่าจะไม่มีสร้างห้องเพิ่มแล้วนะงั้นเรามาซื้อของพวกนี้ไหมนี่ของตรงพื้นตรงนี้
โอ้ lucky figure อ่ะ
โอ้ ยซื้อเลยเจ้ากบ
ซื้อเลยทุกคน โอ้ก็เป็นนี่เป็นหุ่นซูชิตรงนี้นะครับผมโอเคทุกคนแล้วก็เราสามารถจ้าง
ไว้
research นี่ได้อะ600,000จ้าง research กันแล้วกันนะทุกคนส่วนในฐานผลิตนี่ทุกคนครับมันคือ1 ล้านไงเดี๋ยวค่อยซื้อหลังสุดกันละกันมันแพงเกิน
<laughs> ซื้อพวกนี้เลยเจ้ากบ
โอเคนี่จ้างได้มาแล้ว
อมองกุดอมองกุด
โอเคทุกคนใช้ซูชิซื้อนี่เลยนะครับผมแม่นี่หนึ่งโอ้โหดูแค่นี้เลย
ตัวเหลืองเหมือนเดิม
ตรงนี้คือเป็น special research นะเว้ยตรงนี้น่าจะใหญ่แน่นอนเลยแน่1 ล้านแน่
โอ้น่าจะเต็มพื้นที่ตรงนี้แน่นอน
เอ ลองดูซิโอ้โหดู
โอ้อย่างที่คิดเลย
และนี่ทุกคนครับคือเขากำลังแบบหาสูตรซูชิแสนอร่อยฉลามในออกไปที
เออนายอยากโดนต้มอ่ะ
เรามีเงิน1 ล้านแล้วทุกคนครับมาซื้อเลยละกันนะ1 ล้านตรงนี้แล้วก็มาจ้างลูกจ้างเพิ่มได้เลยแต่ต้องรอเก็บเงินแป๊บหนึ่งได้เวลาจ้างพนักงานคนสุดท้ายทุกคนครับตรงนี้เลยมาจ้างเลย let's go เรียบร้อยหลังจากนั้นคือก็เสร็จแล้วนะไม่ต้องทำอะไรแล้วเว้ย
นี่คือจบเกมแล้วสินะ
เออ
แต่จริงๆคือยังไม่จบนะเพราะว่าด้านล่างคือเราสามารถซื้อใต้ดินได้นะเว้ยพวกนายลองซื้อดูไหม5 ล้านแน่
เออครั้งที่แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อด้วย
โอ้โห
ตอนเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ซื้อนะทุกคนเราลองมาซื้อดูแล้วกันนะให้ทุกคนได้ดูว่ามันมีอะไรด้านล่างนะ
แถมตอนนี้มี2 ล้านแล้วด้วยเก็บโคตรเร็วเลยอ่ะ
เออ
ตอนนี้มี5 ล้านแล้วทุกคนครับโอเคมาซื้อเลยแล้วกันนะที่ไหนดูซิเป็นไงบ้างเอ้ยต้องกดลงหรอ
โอ้ยมีปุ่มกดด้วย
อ๋อมันเป็นเหมือนลิฟต์เว้ย
อ่ะ
โอ้โห เป็นชั้นทำซูชิอีกอันหนึ่งสินะเนี่ย
เฮ้ยมีทำเพิ่มด้วยอ่ะจะเกิบอ่ะ
แน่เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะทำให้มันกว้างขึ้นแล้วก็ทำซูชิเพิ่มได้อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยวังวนแห่งการทำซูชิ
ในที่สุดทุกคนครับตอนนี้คือผมก็มีเงิน16 ล้านแล้วนะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเราพิสูจน์ใช่ไหมมันจะมี cutscene ให้เราได้ดูไหมเว้ย
เออหวังว่าจะมีคาซีละกัน
ขอดูสักหน่อยก็ดีขอเห็นหน้าพ่อหน่อยเถอะ
เออ
เรามาเริ่มทำการพิสูจน์ให้พ่อได้รับรู้ว่าพ่อคิดผิดที่ไล่เราออกจากบ้านโอเคมาดูเลยพิสูจน์เลย โอเค cutscene ไม่มีเหมือนเดิม <laughs> โอ้โหเหมือนในเกมทำโทรศัพท์เลยทุกคนครับแต่เอาจริงคือมันก็ไม่มีก็ไม่แปลกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนสร้างคนเดียวกันไง
อย่างน้อยอยากเห็นน่ะ
เออช่วยทำคาซีดีๆออกมาหน่อยได้ไหม
ถ้าเกิดว่าทุกคนดูแล้วชอบนะทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะไปแล้วทุกคน
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ครั้งหน้าพวกเราจะโดนไล่ออกอีกปะเนี่ยจะเกิบอ่ะ
รอดูแล้วกันนะ
ไม่อยากโดนไล่แล้ว